สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุไฟวันนี้ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู คนเก่าคิดจะขอคืนดีไหม เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟกันได้ครับว่าดวงความรักกับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่านะครับเขาคิดจะขอคืนดีคุณบ้างหรือเปล่า เรามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมวดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักของคุณนะครับของชาวธาตุไฟนี้กับเรื่องของแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่านะครับเขาคิดจะขอคืนดีคุณบ้างหรือเปล่ามาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งเลยครับว่าดวงความรักกับชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาเริ่มต้นที่เซตที่หนึ่งกันได้เลยครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับและเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่าเนี่ยถามว่าเขาคิดจะขอคืนดีไหมผมก็ต้องบอกเลยว่าณเวลานี้เองเนี่ยแฟนเก่านะครับคนในความสัมพันธ์เดิมหรือแม้กระทั่งคนคุยเก่าเนี่ยได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไปแล้วรวมถึงตัวคุณเองแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้ณเวลานี้เองเนี่ยก็มีความรักครั้งใหม่ที่ดีมีคนคุยใหม่ที่ดีมีคนในความสัมพันธ์ที่ใหม่ที่ดีแล้วณเวลานี้นะครับมีคนที่ให้ใจคุณในทางที่ดีเกิดขึ้นความสัมพันธ์ใหม่ก่อเกิดนะครับมีเป้าหมายสำหรับรักครั้งใหม่เกิดขึ้นผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยได้เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นความรักใหม่ไปแล้วยากที่จะวนเวียนกลับมาหากันถามว่าเขาคิดจะขอคืนดีคุณไหมคิดครับแต่ว่ายังไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเป็นแฟนนะครับคิดว่าจะกลับมาเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักมากกว่านะครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับคนเก่าคิดจะขอคืนดีไหมของชาวธาตุไฟนะครับในเซตที่สองนี้ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าคำว่ามิตรภาพเด่นชัดมากๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องของแฟนเก่านะครับคนรักเก่าหรือว่าคนในความสัมพันธ์เดิมหรือหรือแม้กระทั่งคนคุยเก่าก็ตามเนี่ยเขาอยากกลับมาเป็นเพื่อนกับคุณครับกลับมาเป็นมิตรภาพกลับมาสร้างมิตรแท้ที่ดีต่อกันนะครับรวมถึงให้ใจกันปรึกษากันได้นะครับคุยตกลงนะครับเป็นเพื่อนที่ทำงานนะครับหรือว่าคอยให้กำลังใจกันนะครับหรือปรึกษาเรื่องงานนะครับหรือว่าปรึกษาเรื่องส่วนตัวที่เราเคยคุยค้างคากันไว้นะครับอาจจะกลับมาแก้ไขอะไรบางอย่างร่วมกันแต่ถ้าจะพัฒนาเป็นแฟนและเป็นความรักเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าจะเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องนะครับเป็นคนรู้จักกันเป็นคนที่หวังดีต่อกันผมบอกเลยว่าเรื่องนี้สำเร็จนะครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับคนเก่าคิดจะขอคืนดีเราบ้างไหมของชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับในเซตสุดท้ายนี้ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าปิดใจเกิดขึ้นผมมองว่าสำหรับความสัมพันธ์นะครับกับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่านี้นะครับยากที่จะกลับมาหากันเนาะยากที่จะกลับมาเริ่มต้นนะครับกับเรื่องของแฟนแล้วก็ความรักได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าต่างคนต่างเริ่มต้นรักครั้งใหม่เขาเองก็มีคนเข้ามาเช่นกันคุณเองก็เช่นกันครับณปัจจุบันนี้มีแฟนใหม่มีคนคุยใหม่แล้วนะครับแล้วก็มีคนรักใหม่แล้วนะเวลานี้ความรักกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับรวมถึงคนใหม่ๆที่จะเข้ามาก็พร้อมจะตบเท้าเข้าหาชาวธาตุไฟทั้งปีนี้เลยทีเดียวนะครับไม่ได้ขาดนะครับนะถ้าแม้กระทั่งคนที่ยังโสดอยู่ในเวลานี้ก็มีคนเข้ามาคุยนะครับไม่ได้หยุดนะครับหรือไม่ได้ขาดเกิดขึ้นผมมองว่าความรักของคุณในปีนี้เองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและเป็นอยู่ในจุดที่จุดอยู่ในจุดที่สมหวังด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงคนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยก็อยู่ในจุดที่สมหวังกับเรื่องของความรักเช่นกันถ้าคิดจะกลับมาคือคิดจะกลับมาหาคำว่าเพื่อนหรือว่าคำว่าพี่น้องเท่านั้นเองนะครับ